ณที่ใดๆตอนที่สาม ท่านใสยื่นถุงกระดาษในมือให้แสงรุ้ง ใกล้จนเกือบจะทิ่มหน้าเพื่อนยายสาวชาวสวนเสน่ห์แรงกำลังง่วนอยู่กับการสั่งคนงาน วุ่นกับการเก็บองุ่นส่งโรงงานทำไวน์ชั้นดี อยู่เฉยๆก็ดันมารับหน้าที่แม่สื่อทำไมฉันต้องทำตามที่พี่เทิดสั่งด้วยล่ะ พี่ว่าทานใสไม่ใช่คนใจดำหรอกนะเห็นกับที่เราเรียนโรงเรียนเดียวกันเถอะ เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนโคกผักแว่นวิทยาเหมือนกันนะจ๊ะ ไม่มีอะไรอ้างก็ยกเรื่องเรียนด้วยกันมาอ้างไปส่งๆเท่านั้นเอง เกี่ยวอะไรกันด้วยล่ะ ก็เป็นศิษย์โรงเรียนเดียวกันทั้งหมู่บ้านทั้งตำบลนั่นแหละ เกี่ยวสิจ๊ะ คนเรียนโรงเรียนเดียวกันก็ต้องมีรุ่นพี่รุ่นน้อง เมื่อรุ่นพี่ทุกข์ใจทานจะไม่ช่วยเหลือเชียวเหรอ คิดดูนะ คนที่ถูกกีดกันความรักอ่ะ ตายทั้งเป็นเลยรู้ไหม พี่กับน้องลุงรักกันไม่ได้เพราะโดนแม่โมขัดขวางเส้นทางรักไง น้ำเน่าไปอีก ยายลุงกับพี่เทิดรักกันตอนไหน นี่กูตกข่าวหนักมากเลยนะ หลายตอนทานไม่เห็นเอง ถ้าทานช่วยพี่ก็เท่ากับว่าช่วยลุงด้วย หวังว่าทานคงไม่อยากเห็นเพื่อนเป็นทุกข์หรอกนะ เมื่อไหร่แสงลุงไปรับกับพี่เทิดตอนไหน ตัวติดกับเราสิบสองชั่วโมงต่อวัน อีกสิบสองชั่วโมงก็ตัวติดกับน้าโม มีเวลาไหนไปรักกับพี่เทิด ถ้าไอพี่เทิดไม่ยัดเงินใส่มือตั้งสองร้อยเชื่อเถอะคนอย่างทานใสไม่มีวันขายเพื่อนเด็ดขาด ไม่จริงๆ ไม่ได้เห็นแก่เงิน อะไรวะแก แสงลุงมองหน้าเพื่อนพลางลดสายตาลงมาที่ถุงในมือของเพื่อน มีคนฝากมาให้น่ะ ใครฝากมาทำไมต้องฝากมาด้วยล่ะ แล้วข้างในคืออะไร ฉันไม่รับหรอกนะ โอ้ยถามซะเยอะ รับไปเถอะ แกะดูเอาเอง ฉันก็ไม่รู้ว่ามีอะไรข้างใน เขาฝากมา ฉันก็เอามาให้แกน่ะ บอกก่อน ใครฝาก เออ รับไว้เถอะ แกไปคืนคนที่แกรับฝากมาเลยนะ ฉันไม่รับจนกว่าจะรู้ว่าใคร ถ้ารู้แล้วแกจะรับจริงนะ เออ รุ่นพี่ที่โคกผักแว่นวิทยาน่ะ บอกซะกว้างเชียว กว่าต้อนรวมกันกว่านี้ก็ไม่ได้ รุ่นพี่ คำตอบของทานใสกว้างมาก แสงรุ้งถึงกับย่นคิ้วถาม รุ่นพี่กี่ร้อยคนทั้งโรงเรียนจะรู้ไหมว่าใครเป็นใครยายเพื่อนบ้าเอ้ย อืม รุ่นพี่ คนไหนชื่ออะไรชั้นไหน เราสองคนจบโคกผักแว่นวิทยามา ทำท่านึกยกนิ้วขึ้นมานับ ก็สิบปีเห็นจะได้ หมู่บ้านเดียวกันนี่แหละ ท่านใส่ตอบออมแอม ถ้าแกไม่บอก ก็เชิญแกเอาถุงนั่นกลับไปเลยนะ แกไม่เอาหรอ เออ ไม่เอา เกิดเป็นระเบิด บ้านฉันไม่ตายทั้งบ้านเลยเหรอ ใครจะส่งระเบิดมาให้ละแก ว่าไม่ได้ คนเราทุกวันเนี้ยไว้ใจได้ที่ไหน เชิญแกเอากลับไปเลย แสงรุ้งไม่ใส่ใจ เดินไปสั่งคนงานเก็บองุ่นต่อ ท่านใสเดินตามตอแยไม่ลดละ ไม่ลองเปิดดูก่อนล่ะ ถ้าแกไม่บอกว่าใครส่งมา ฉันก็ไม่รับ ไม่เปิดอะไรทั้งนั้นแหละ คนที่แอบชอบแกไง ใคร มีใครแอบชอบเธอ หญิงสาวพยายามนึก ตอนเรียนก็มีเยอะ คนมันหน้าตาดี จัดจ้านในย่านโคกผักแว่น นึกให้ดีสิ ทาน ฉันขอร้องแกไปเล่นที่อื่นไป ฉันจะทำงาน ฉันต้องรีบส่งองุ่น ทานใสโดนเพื่อนรักที่สุดไล่ แกใจร้าย แกรับสินบนจากใครมา ก็เอาไปคืนคนนั้นแหละ ไม่มี สาบาน อืม สายตาแกไม่ซื่อ คนซื่อกว่าฉันในโคกผักแว่นนี้ไม่มีอีกแล้ว รับไปนะ ได้มากี่บาท อุ้ยไม่กี่บาทหรอก อุ้ยตายลืมตัว คนแบบแกลบเราตื้อขนาดเนี้ยต้องได้มาเยอะ ไม่มีวันเสียละที่ทานใสทำงานโดยไม่รับเงินยายเนี่ยหน้าเงินจะตาย ดูตอนเรียนประถมสิป้าจันเจ้าให้เงินไปโรงเรียนวันละสิบบาท ยายเนี่ยยังรัดหนังยางติดกับเสื้อจนเป็นวง แล้วเงินเหรียญนั้นก็ไม่ยอมใช้ด้วยนะ เอากลับไปหยอดกระปุกยายทานใสกินขนมและข้าวเที่ยงกับเธอตลอด พอทุบกระปุกหมูสีชมพูเท่านั้นแหละ ได้ตั้งหลายพัน ดูเธอสิ ไม่มีเงินหยอดกระปุกซักบาท ใช้เก่งซื้อขนมซื้อหนังยางมาร้อยกระโดดแข่งกันตอนเที่ยง แข่งอีท่าไหนจะลืมเวลาเข้าเรียน โดนครูสมนึกสอนวิชาคณิตศาสตร์ตอนป หก ทำโทษด้วยการเคาะหน้าแข้ง จนต้องพาหน้าแข้งเขียวๆกลับไปฝากแม่ แทนที่แม่จะเอาเรื่องครูที่โรงเรียน กลายเป็นเธอสิ โดนดุซ้ำอีก จะอะไรอีกก็ครูสมนึกดันเป็นเพื่อนกับแม่นะสิ แกน่ะมันหน้าเงิน คนต้องกินต้องใช้ น่าน่ารับไปเถอะ เอาไปเถอะ ฉันยกให้แก ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าเขาถามว่าแกรับของหรือยัง ฉันจะตอบว่ายังไงล่ะ ตอบไปว่ารับแล้ว รับทราบ ถ้าเขาถามว่าแกชอบไหม ตอบยังไงก็ได้ ตอบไปเถอะ สุดท้ายทานใสก็ลบเล้ายัดถุงนั้นใส่มือแสงลุงจนได้ พอดีแสงลุงยุ่งกับการจัดนับเข่งองุ่นไล่เลียงขึ้นบนรถ เพื่อไปส่งลูกค้าโรงงานไวน์และแผงขายผลไม้ตามจังหวัดต่างๆ เออ วางๆไว้ เดี๋ยวฉันดูเอง ตัดรำคาญไปก่อน กำลังใช้สมาธิในการนับจำนวนเข่งขึ้นรถ ถ้านับพลาดส่งลูกค้าไม่ตรงตามออเดอร์ นอกจากลูกค้าจะตำหนินายแม่โมลีนั่นแหละจะเฉ่งสวดยาวสามบทฟังไม่ทัน ทานสายเลยแขวนไว้ที่ค้างองุ่น แค่ของไม่เพื่อนก็ได้ค่าจ้างงามๆจากนายทุนกระเป๋าหนัก แสงรุ้งนับจำนวนเข่งองุ่นจนครบ รถกระบะบรรทุกของไปส่งลูกค้าทั้งสี่คัน จึงแล่นออกจากไร่เพื่อนำส่งลูกค้า แสงรุ้งเดินไปนั่งพักเหนื่อยตรงแคร่ใต้ต้นจามจุรี อันแผ่กิ่งก้านให้ร่มเงา เป็นมุมโปรดของแสงรุ้งเลยทีเดียว ทันใดนั้น สายตาก็เห็นหลังของจันเจ้าไวๆไปทางอีกฟากที่เป็นไร่ชา แสงรุ้งเดินกลับบ้าน เดินสวนกับจันเจ้าที่ทำท่าเร่งรีบราวกับจะไปตามควาย แม่เจ้าจะไปตามเจ้าเงินเหรอ เออ อ๋ออ๋อใช่ มันหลงฝูงน่ะ ให้ลุงช่วยไหมคะ ไม่ต้องหรอก แล้วจันเจ้าก็จำเอาไปเบื้องหน้า เดี๋ยวนะ ไอ้เงินหลงฝูง หลงยังไง มันไม่มีฝูงนี่หว่า สาวชาวไร่เกาศีรษะแกรกๆ เมื่อนึกขึ้นได้ว่า เจ้าเงินคือควายตัวเดียวของครอบครัวเรืองเพิ่มเงิน อันที่จริงก่อนหน้านั้นเมื่อห้าปีที่แล้ว ควายบ้านทานใส มีเป็นฝูงไปไปมามาขายจนหมดเหลือเจ้าเงินตัวเดียว หนูลุง เสียงเรียกดังมาจากมุมศาลาคนฮาเฮ เจ้าของศาลาตั้งชื่อแบบนั้น ขนาดศาลาหน้าบ้านแคร่ไม้ไผ่ มุงใบจากยังมีชื่อ ทางนี้ทางนี้ สองหนุ่มกวักมือเรียกหญิงสาวอยู่ไวๆ ว่าไงพี่ชูใจพี่ฟ้าลั่น หญิงสาวลูกสาวเจ้าของไร่อันมีเนื้อที่กว้างใหญ่ไพศาล ส่งยิ้มให้กับผู้บ่าวไทยบ้าน คนคุ้นเคยเห็นหน้าค่าตากันอยู่ทุกวัน มานั่งเป็นเกียรติให้พี่ทั้งสองหน่อย เป็นเกลียดเลยเหรอ ถ้าเกลียดน่าจะดีกว่านะ รู้สึกยิ่งใหญ่เหิมเกริมเมื่อได้ยินคำนี้ ตั้งวงพระอาทิตย์ยังไม่ตกดินเลยนะ มันก็อย่างเดียวกันนั่นแหละ อย่าซีเรียส มามา ยังไม่ดื่มลิ้นก็พันกัน แค่ใจรักการดื่ม มันไม่ต้องรอเวลาหรอกน้องลุง ฟ้าลั่นหนุ่มที่บ้านผู้นิยมสินค้าไทย ตบมือลงกับปากไหทองคำตรงหน้า ตัดริบบิ้นให้พี่หน่อยสิ โอ้ มีเรียกตัดริบบิ้น อย่างกับประธานในพิธีแน่ อะไรล่ะนั่น ถ้าให้เดาไม่เหล้าต้มสาโทก็น่าจะอย่างแรก ภูมิใจนำเสนอ ฟ้าลั่นยกไหทองคำขึ้นเหนือศีรษะ อย่างกับตอนพ่อสิงโตยกซิมบ้าขึ้นอย่างนั้นแหละ สาโทฝีมือคนไทย คนไทยคนไหน ฟ้าลั่นเองจ้ะ หนุ่มชื่อฟ้าลั่น คอนิยมสินค้าไทยโดยเฉพาะสุราเมลัย ตบอกตัวเองอย่างภาคภูมิใจ ฟ้าลั่นมักภูมิใจกับอะไรง่ายๆที่ตัวเองลงมือทำเอง เช่นแอบต้มเหล้าเถื่อน ตอนแอบต้มลุ้นว่า จ่าหวานแกจะจับได้ไหม แน่นอน ถ้าไม่มีสายอย่างแสงรุ้ง จ่าหวานก็หวานสมชื่อ แกจับฟ้าลั่นไม่ได้หรอก เตรียมกับแก้มพร้อมเลยนะ แสงรุ้งมองไปยังจานสังกะสีสีขาว ขอบน้ำเงินที่วางอยู่ มีมะขามเปียกกับเกลือ กับแกล้มชั้นเลิศของสองหนุ่ม แก๊งวิสกี้ขาว ณโคกผักแว่น จัดว่าเลิศเลยล่ะ น้องลุง ฟ้าลั่นทำท่าทางประกอบด้วยการหยิบมะขามเปียก เพียงแค่เห็นก็น้ำลายแตก จิ้มเกลือหน่อยนึง ส่งเข้าปากรูดออกมา ทำตาหยีอย่างเซ็กซี่ คิดว่าเซ็กซี่อย่างนั้นแหละ โอ้ย เปรี้ยวแทน กับแกล้มชั้นดีของเอกบุรุษ จ้าจ้า แสงรุ้งยิ้มแย่ เอาเอาน้องลุงตัดริบบิ้นให้พี่หน่อย ชูใจดันไหทองคำฝังเพชรมาตรงหน้าแสงรุ้งให้เปิดปากไหที่มีฝาแดงอย่างกับปิดปากหม้อ จับผีลงอาคมถ่วงน้ำ แสงรุ้งรับกรรไกรมาจากมือชูใจ กำลังจะยื่นมือไปตัดเชือกที่รัดรอบคอไห ฉับพลันสายตาหันไปเห็นหนุ่มหล่อหน้าใสประจำหมู่บ้าน เดินมาซื้อของที่มินิมาร์ทร้านของชำนั่นแหละ ป้าแหวดแหกทุกองศา มีอะไรแกก็โวยลั่นได้หมด เรื่องมดยันเรื่องยักษ์ อย่างว่ามินิมาร์ทแกเป็นเพียงหนึ่งเดียวประจำหมู่บ้าน ต้องยอมแกคนเดียว ไม่อย่างนั้นก็ต้องแห่ไปซื้อของกันในเมือง ชิบหายละ โยนกรรไกรทิ้งเร็วรี่ กรรไกรแหลมคมตกลงระหว่างขาฟ้าลั่น เฉียวปิกาจูน้อยไปแค่เส้นยาแดงผ่าแปด ชูใจมองแสงรุ้งด้วยความตกใจ แต่ก็น้อยกว่าฟ้าลั่นที่ปิกาจูน้อยเกือบขาด ส่วนแสงรุ้งกระโดดไปหลบอยู่ด้านหลังต้นไม้ชะเง้อมองไปเบื้องหน้า ทำให้สองหนุ่มแก๊งวิสกี้ขาวต้องมองตาม อ๋อ ผู้ชายมา ทุกคนก็ถึงบางอ้อ ไอโอปป้านี่ก็ขยันเดินให้ผู้หญิงใจสั่น นี่คนหล่อจริงๆอยู่ตรงนี้ไม่มากรี๊ดกันบ้าง ฟ้าลั่นที่ขยับขาหลบคมกรรไกรยืดตัวอวดความหล่อที่เชื่อว่ามีมากเสียเหลือเกิน เดินไปตรงไหนสาวก็กรี๊ดจะคอแตก พอดีตอนนั้นแกลืมรูดซิป ตอนกูหนุ่มๆนะเว้ย ฟ้าลั่นกำลังจะคุยโว ทำไมล่ะ ชูใจอยากรู้ กูหล่อจนผู้หญิงหลงนะสิวะ ขนาดนั้นเลยวะแก โอ้ยก็แน่ละสิ ก็กูบอกทางเขาผิดไง เขาก็กลับมาด่ากูบอกทางยังไงเนี่ย หลงเลย ถุย กูนึกว่าแน่ น้องลุงมามาอย่าไปสนใจมันเลยไอ้คนหน้าตาขี้เหร่ขี้เหร่อย่างไอ้ไฟอ่ะพี่ลั่นหล่อกว่าตั้งเยอะ เออเลิกไม่ดีละอย่าตัดเลยริบบิ้นฉันไปละ หญิงสาวโกยแนบทิ้งให้แก๊งวิสกี้ขาวล่ำกันอยู่สองคน เดินหน้าแดงกลับบ้าน เหลือกูกับมึง สองหนุ่มส่ายหน้าจำนวนคนไม่ครบแก๊ง ดวลกันสองคนก็ได้วะ ลุงมาก็ดีแล้วช่วยไปตัดกล้วยน้ำว้าสักสองเครือมะม่วงตัดมาทั้งก้านนะ สักสิบลูกละกันสับปะรดด้วยล่ะ เอาไปขายเหรอแม่ เอาไปช่วยเขาทำบุญที่วัด อ๋ออ๋อใช่ใกล้ถึงบุญพระเวสสันดรแล้วนี่ ใช่รีบไปแม่จะได้เอาไปที่วัด แสงลุงกับเจ้ามอมแมมเดินเข้าสวนไปตัดผลไม้ตามที่แม่สั่งมอมแมมเดินตามแสงลุงไม่ห่างรักกันมากอย่างกับแก้วตาดวงใจเดินไปก็เงยหน้ามองเจ้านายระแวดระวังภัยให้ตลอดทางนี้ถ้ามอมแมมพูดได้ก็คงจะบอกว่า นุช เดินไปเราจะดูแลความปลอดภัยให้เอง มอมแมมไม่เคยห่างกับแสงลุงยกเว้นตอนที่แสงลุงไปกรุงเทพคราวนั้นมอมแมมเหงาหงอย ขาดพลังชีวิตมากไม่ยอมกินข้าวนั่งรออยู่หน้าประตูใครเรียกกินข้าวก็แค่หันไปมองแล้วก็หันกลับมามองทางเดิมแสงลุงกับโมลีช่วยกันขนผลไม้ขึ้นมอเตอร์ไซค์พ่วงของแสงลุงโดยมีมอมแมมช่วยเป็นภาระขึ้นไปนั่งบนรถ พอไปถึงวัดก็ขนของลงไปบนศาลา เห็นโมลีไหมจ๊ะจันเจ้าเที่ยวตามหาเพื่อนมีคนว่ามาวัดเลยตามมา เห็นขนของไปบนศาลานู่นแหละ ลุงป่านมัคคทายกวัดชี้ไปทางศาลาไม้เก่าแก่ประจำหมู่บ้าน จันเจ้าวิ่งไปตรงศาลาด้วยความรีบร้อนพอดีจังหวะโมรีกับแสงลุงก้าวเดินลงจากศาลาหลังจากนำของมาร่วมทำบุญครบทุกอย่างที่ขนขึ้นรถพ่วงมา โมอยู่นี่เองตามหาซะทั่วเลย มีอะไรหรือเจ้า ฉันว่าจะวานแกให้ไปรับคนให้หน่อยน่ะ รับใครที่ไหน แม่ฉันไปส่งของก่อนนะ พอดีตอนขนของขึ้นศาลาแม่ค้ากล้วยแขกในตลาดสั่งกล้วยห้าเครือแสงลุงต้องไปส่งเองรถของไล่หายไปเกลี้ยงทุกคันติดไปส่งผลไม้ลูกค้าหลายจังหวัด ฉันจะให้ไปรับคนหน่อยนะตาชนะนะสิ ชนะ โมรีทำท่าคิดจันเจ้ามีลูกหลายคนจนต้องยกมือขึ้นมานับ บางทีก็ลืมไปด้วยซ้ำว่าใครเป็นใครชิดชัยนี่เป็นลูกชายคนโตแต่งงานย้ายไปอยู่กับภรรยาที่หมู่บ้านถัดไปโน่นลูกคนโตที่ไม่เคยโตที่จันเจ้าเป็นหนี้เป็นสินทุกวันนี้ก็เพราะทุ่มเทให้ลูกคนโตนี่แหละ ประเดี๋ยวก็ขอประเดี๋ยวก็ขอไม่รู้จักโตสักที รถแกล่ะ เอ่อ คือ คืออะไร เจ้าชัยขอเอาไปใช้น่ะ โถเจ้า มีรถคันเดียว ยังยกให้ลูก โตแล้วก็ให้มันสร้างเนื้อสร้างตัวหาเองใหม่ไม่ดีหรอ ลูกอะนะโม แกรักลูกไม่เท่ากัน ทุ่มเทให้แต่เจ้าชัย ลูกคนอื่นล่ะ ได้เท่าเจ้าชัยบ้างไหม เท่ากันสิ แต่ลูกคนไหนเดือดร้อนมาก ฉันก็ช่วยก่อน เออเออ เรื่องของแก แต่เดือดร้อนฉัน โมลีแอบคิดในใจ ทั้งสองสาวเดินกลับบ้านไปจนถึงบ้านโมลี รถยนต์ไม่อยู่สักคัน ลืมไปว่า คนงานขับไปส่งของน่ะ อ้าว จะทำยังไงล่ะ เดี๋ยวฉันโทรหายายลุงให้ก็แล้วกัน โมลีหยิบโทรศัพท์โทร ลุง อยู่ไหนแล้วลูก จะถึงร้านป้าดวงแล้วค่ะแม่ ถ้าส่งของเสร็จแล้ว แวะไปรับคนที่ขนส่งให้แม่เจ้าด้วยนะ รับใครคะ เดี๋ยวแม่เจ้าจะส่งรูปให้ที่ไลน์น่ะ ค่ะ แสงรุ้งรับปาก ร้านกล้วยแขกป้าดวงเป็นทางผ่านไปยังขนส่ง ราวสามกิโลเมตร ส่งของเสร็จขับเลยไปขนส่งรับคนให้จันเจ้าก็ได้ เสียงสัญญาณไลน์เข้าดังขึ้น คงจะเป็นจันเจ้าส่งรูปที่จะให้ไปรับมาให้ ส่งของร้านกล้วยแขกเสร็จ แสงรุ้งจึงเปิดดู ฮะ แทบช็อก ภาพที่ปรากฏเป็นเด็กสามขวบ นั่งอยู่บนกองทรายกับรถขุดดินสีเหลือง หญิงสาวส่งข้อความไปถาม ภาพที่ส่งมาถูกส่งจากโทรศัพท์โมลี เพราะจันเจ้าใช้โทรศัพท์รุ่นพระเจ้าเหา กดปุ่มเล่นโซเชียลไม่ได้ ทำได้แต่เพียงรับสายและโทรออกเท่านั้น แสงรุ้งส่งข้อความกลับไปหาโมลีเพื่อขอรูปที่เป็นปัจจุบันกว่านี้ ให้ไปรับเด็กเหรอคะ รับผู้ใหญ่นี่แหละ งั้นขอรูปที่เป็นปัจจุบันหน่อยค่ะ แม่เจ้าไม่มี ว่างั้นน่ะ เอ้า จะหากันเจอไหมล่ะเนี่ย โมลีส่งข้อความชื่อคนที่เธอจะให้ไปรับที่ขนส่ง ใครวะ ชนะเลิศ หญิงสาวอ่านชื่อที่เห็นบนหน้าจอ แม่เจ้า ให้มันได้อย่างนี้สิ หญิงสาวเลี้ยวรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างประดับดอกทานตะวันโดดเด่นสะดุดตาคนเห็น เข้าไปในสถานีขนส่งที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอ มองแป๊บเดียวก็ทั่วถึง แสงรุ้งหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดดูภาพเด็กชายกับรถขุดดินสีเหลืองอีกที ใครจะมีหน้าตาคล้ายเด็กคนนี้บ้างวะ เด็กใบหน้ามอมขี้มูกเกรอะ แก้มสองข้างแตกเป็นริ้วยามหน้าหนาว ชาตินี้คงจะหากันเจอหรอก บ่นอุบทุกก้าวที่ย่างเข้าไปหาคน แม่เจ้านะแม่เจ้า ลูกโตๆกว่านี้ก็ไม่มีหรือไง สายตาพลันมองไปเห็นผู้ชายตัวสูงท่าทางเท่สง่างามคนหนึ่ง ยืนหล่อแต่งตัวสะอาด สะดุดตากว่าชาวบ้านทั่วไป เขาชะเง้อชะแงะ คอยืดคอยาวคล้ายกับว่ารอคน ข้างกายเขามีกระเป๋าสองใบวางอยู่ บนบ่าก็มีเป้อีกใบ คนหล่อย่อตัวลงนั่งบนกระเป๋าล้อลาก ใบหน้าหมองนิดๆ แต่ก็ยังหล่ออยู่ดี ตรงที่พักรอผู้โดยสาร ในชานชาลาหมายเลขสอง ก็มีแค่หมายเลขสองแค่นี้แหละ มีสองชานชาลา แสงรุ้งหันขวับพลางนึกว่าใช่คนนี้หรือเปล่านะ หัวใจหญิงสาวเต้นตึกตัก มือเย็นเฉียบ ใช่เปล่าวะ ถามตัวเองรีบยกหมวกผ้า ลายทานตะวันขึ้นสวมศีรษะ ดึงหน้ากากที่ติดกับหมวก คลุมหน้า เกรงว่าคนคนนั้นจะใช่คนที่เธอคิด พออำพรางใบหน้าที่เชื่อว่าดีแล้ว จึงเดินไปที่ชานชาลาที่มีแค่สองชานชาลาทั้งขนส่ง ดูหน้าจอโทรศัพท์เผื่อคนที่หน้าคล้ายเด็กคนนั้นมากที่สุด คำบอกว่าให้สังเกตรถที่มารับ มีดอกทานตะวัน รถอะไรถึงจะมีดอกทานตะวันกันน่ะ มีคนแต่งรถประหลาดประหลาดแบบนี้ด้วยอย่างนั้นหรอ หลุดโลกเกินไปแล้ว ทันใดนั้นพอหันไปทางซ้าย สิ่งที่มีดอกทานตะวัน มีเพียงรถพ่วงข้างที่จอดอยู่เบื้องหน้าไกลๆเท่านั้นเอง อย่าบอกนะว่ารถคันนั้น ปากแข็งค้าง สายตาจดจ้องมองมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง ประดับด้วยดอกทานตะวันคันนั้น อย่างสยองพองเกล้า อย่าใช่เลย แอบนึกอยู่ในใจ อีตาเนี่ยก็หน้าคล้ายเด็กในรูปแฮะ หน้ายาวๆ คิ้วเข้มๆ ตาเฉียวๆ ไม่จริงใช่ไหม ไม่น่าใช่แน่ๆ แสงรุ้งกระซิบถามตัวเอง มือก็ถือโทรศัพท์ที่เปิดหน้าจอค้างอยู่ พ่อหนุ่มจะไปไหน ลุงรถสองแถวรับจ้างเดินมาคุยกับชายหนุ่ม เห็นว่ารออยู่นานแล้วไม่เห็นมีใครมารับเสียที เผื่อวันนี้แกจะได้ลูกค้า รถแกว่างมาร่วมชั่วโมง ลูกค้าก็ยังไม่เดินมาขึ้นสักคน ไปบ้านโคกผักแว่นครับ งั้นก็มาทางนี้มาทางนี้ ไม่ครับลุง ผมรอคนมารับ ลุงไปส่งคิดไม่แพงแต่ต้องเหมานะ หมู่บ้านนั้นมันไกล ไม่เป็นไรครับลุง ผมรอคน เถอะนาลุงไปส่ง ไม่ใช่แค่ลุงคนเดียว ยังมีรถรับจ้างอีกคันหนึ่งเข้ามาโต้เถียงเพื่อจะได้ลูกค้า ลุง เขาไม่ได้จะไปกับลุง บังคับเขาทำไมล่ะ มามา มาขึ้นรถพี่ ขับดีส่งไวทันใจ ไม่มีชาร์จ พี่ชื่อมนตรี เรียกใช้ได้เสมอ ว่าแต่จะไปบ้านไหนล่ะเราอะ รอแบบนี้ระวังผู้หญิงเขาหิ้วขึ้นรถนะ พอพูดแบบนี้ชายหนุ่มถึงกระหวาดผวามาต่างถิ่นเจอแบบนี้ เคยเห็นแต่ผู้โดยสารที่หมอชิด แสงรุ้งได้ยินการสนทนาและการยื้อยุดฉุดกระเป๋าระหว่างสองหนุ่มต่างวัยแถมยังมีคนหนุ่มกว่ามาผสมลงนึกสงสารผู้ชายคนนั้นคนที่เธอแอบคิดว่าน่าจะใช่คนที่เธอมารับ เดี๋ยวลุงหญิงสาวโผล่ไปขวางปั้นเสียงดุเข้มเป็นผู้ชาย มึงจะแย่งลูกค้ากูอีกคนเหรอวะพ่อหนุ่มคนนี้เขาไม่อยากไปอย่าบังคับเขาสิเดี๋ยวฉันแจ้งนายท่าหรอก วะเอ็งเสือกอะไรด้วย ลุงหันควับตวาดหญิงสาว ลุงแม่หญิงสาวใส่หมวกปิดหน้าเสียงใหญ่อย่างกับผู้ชายแต่ดันตัวเล็กเหมือนผู้หญิง นั่นสิแกยุ่งอะไรด้วย คนขับรถคนหนุ่มผสมโรงด้วย ไม่ได้เสือกฉันเห็นมันไม่เป็นธรรมเอา ถามพ่อหนุ่มคนนี้ดูสิเขาอยากไปกับลุงกับพี่ไหม ถามหรือยังทำไมไม่ถาม เที่ยวฉุดเขาแบบเนี้ยไม่ดีนะลุงเสียชื่อเสียงอำเภอ ว่าไปนู่นอำเภอเล็กๆมีชื่อเสียงเสียที่ไหนดีเท่าไหร่ไม่หลุดจากแผนที่ ไปไหมพ่อหนุ่ม อีตาลุงทำท่าขึงขังถามชายหนุ่ม หนุ่มต่างถิ่นเอ็นตัวหนีหน้าเยเกในว่าเหม็นขี้ฟันลุงว่าไงคุณแสงลุงถามเอาคำตอบ ไม่เขาตอบสั้นๆด้วยท่าทีหวาดกลัว แล้วคุณจะไปไหนแสงลุงถามเพื่อจะเป็นคนเดียวกับที่ไอเด็กหน้าแหลมอยู่ในลูก ไปเอ่อบ้านโคก ชื่อบ้านยังหล่นหายไปจากหัวเขาทำท่าคิดโคกอะไรสักอย่างในท่าทางหวาดเกรงก็ส่ายสายตามองหารถคันที่แม่ว่า ยกเว้นรถพ่วงข้างที่บ้าประดับด้วยดอกทานตะวันทั้งสามรอลุ้นว่าชายหนุ่มจะพูดว่าโคกไหนอำเภอนี้มีบ้านโคกหลายบ้านเพราะมีพื้นที่เป็นทิวเขาสลับซับซ้อน หมู่บ้านส่วนใหญ่จึงมีชื่อว่าโคก โคกผักแว่นครับชื่อนี้โผล่เข้ามาในหัวทันใด มีคนมารับไหมแสงลุงเป็นฝ่ายถามอีกคน เพื่อไม่ให้สองโซเฟอร์แย่งลูกค้ากัน เออมีครับ ตอบไปก่อนก็แม่บอกว่ามีแต่ป่านนี้ยังไม่โผล่มาเลยเห็นก็แต่อีรถพ่วงข้างเก่าๆจอดอยู่ ว้า ว้า สองหนุ่มต่างวัย รถรับจ้าง ร้องเสียดายพร้อมกัน ไปไปลุงแยกย้าย คุณเขามีรถมารับ ยิ่งมองใกล้ยิ่งใช่เขาสองหนุ่มต่างวัยแยกย้ายใส่หน้าผิดหวังที่ไม่ได้ลูกค้าในวันนี้ กลับบ้านเมียกูด่าแน่ ฉันก็เหมือนกัน วันนี้ยังไม่มีลูกค้าเลย สองหนุ่มบ่นไปตามทาง อำนาจเมียทำให้พวกชายกรัดกุ้มหนัก เอานี่จะไปไหมคุณ ถ้าไปก็ขึ้นรถ ชายหนุ่มมองหน้าคนที่ปิดหน้าปิดตามิดชิด เหลือแต่ตาภายใต้หมวกผ้า ลายดอกทานตะวัน หวั่นเกรงว่าจะเป็นพวกมิจฉาชีพ ปิดหน้าเสียมองไม่เห็นขนาดนี้ ใครจะไปกับเธอ ชายหนุ่มมาจากถิ่นอื่นปฏิเสธ ฉันรอคนมารับนะ ฉันนี่แหละมารับ โน่นไปขึ้นรถ สาวชาวไร่เชิดหน้าไปทางรถสวย ที่หรูหราจอดอยู่ไม่ไกล หวังว่าคงจะเป็นรถเก๋ง ไม่อย่างนั้นก็รถกระบะแกล่งดู หญิงสาวเดินนำไป แค่ไม่กี่ก้าวก็หันกลับมาหาพ่อหนุ่มรูปหล่อ อ้าว จะยืนอยู่ตรงนั้นอีกนานไหม เดี๋ยวก็มืดค่ำหรอก เธอมารับฉันเหรอ เออสิ ตอบรับด้วยความหัวเสีย ตามมา ชักช้าเสียจริง ใช้ความเกรี้ยวกราดสยบความรู้สึกหมั่นไส้ที่แทรกอยู่ในจิตใจ ขนของขึ้นรถสิ คันนี้จริงดิ มีปัญหาอะไรนักหนา พาไปได้ก็แล้วกันล่ะ พอเห็นเขาชักช้าเสียเวลาทำมาหากิน แสงรุ้งจึงจับกระเป๋าเดินทาง ล้อลากโยนขึ้นรถ เฮ้ย ห้ามทำแบบนั้นนะ เดี๋ยวของของฉันเสียหาย ก็บอกให้ขนขึ้นเองนี่ช่วยไม่ได้ หญิงสาวเชิด ป้ายขาขึ้นคร่อมเจ้าสองล้อ ไม่สิ สามล้อ เพราะมีรถพ่วงอีกหนึ่ง ผู้มาเยือนหอบกระเป๋าขึ้นรถ ค่อยๆย่างก้าวขึ้นฝั่งที่เป็นพ่วงด้วยความระมัดระวัง ไม่บอกเลยนะแม่ ว่าจะมีรถอะไรมารับ บอกให้ดูดอกดอกดอกทานตะวัน เออ มันก็ดอกทานตะวันจริงนั่นแหละ ไม่เถียง ชายหนุ่มได้แต่บ่นอยู่ในใจ คืนบ่นออกมาดังๆ เป็นโดนยายเนี่ยกระทืบตรงนี้ ก็คงไม่ได้เป็นหมอกันพอดี ร้องเตือนคนห่วงกระเป๋า ดูสิ กอดไว้เสียแน่น อย่างกับในนั้นมีทองหนักตั้งหลายสิบกิโลกรัม ยายจอมแสบออกตัวกระชากรถ นี่เธอ ขับรถดีๆหน่อย เตือนแล้วว่าให้จับดีๆก็ไม่เชื่อ เธอคิดจะแกล้งฉันเหรอ หุบปาก เก็บปากไว้แตกหน้าหนาวเถอะ สาวชาวไร่เร่งเครื่อง มุ่งสู่ถนนสายหลักเพื่อไปยังหมู่บ้านที่ห่างออกไปเกือบยี่สิบกิโลเมตรจากขนส่ง ชายหนุ่มผู้มาเยือนหุบปากฉับ กลัวโดนปล่อยลงกลางทาง บรรยากาศรอบตัวตอนนี้มีแต่ไร่ข้าวโพด ผ่านมาหน่อยก็ไร่อ้อย คืนมีปากมีเสียงกับยายนี่มากๆ อาจจะต้องเอาชีวิตมาทิ้งแถวนี้ เสียเปล่าๆ ลมเย็นโชยผ่านผิวหน้า ความอารมณ์ไม่ดีจึงแช่มชื่นสงบความวิตกกังวลลงได้มาก เออ อากาศชนบทสดชื่นจริงๆ ความจำในตอนห้าขวบของเขาน้อยนิดสำหรับชนบทแห่งนี้ ตอนที่ สาม ก็ได้จบลงแล้ว ไว้มาต่อกันใหม่คราวหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตามให้กับบ้านพิมพ์ชนก stories ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาแล้วค่ะ